สวัสดีครับผม พบกันแล้วกับบ่าวยุทธครับผม มื้อนี้พามาย่างเล่นเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ สถานที่ท่องเที่ยวครับผม หัวหน้าเกาหลีพามา เป็นทางย่างครับผมเนาะขึ้นเขาขึ้นชมวิวธรรมชาติครับผม แต่ว่าหน้านี้มันบ่ทันมี หิมะนะครับเนาะถ้าหิมะตกมันจะงามกว่านี้ครับผม เราก็มา survey ไว้ครับ
โอ้หยุดหยุดหยุด เฮ้ย น้ำตกครับ
อ๋อ นี่ครับเนาะหัวหน้าคนเกาหลีเพิ่นพามาเบิ่งครับผม น้ำตกเป็นอ๋อน้ำตกเป็นน้ำแข็งครับผมเนาะ นี่ครับผม ครับผมเนาะ น้ำตกเป็นน้ำแข็งครับผม ซูมให้เบิ่งครับผมใกล้ๆครับผม น้ำตกเป็นน้ำแข็งครับผม นี่
อา สวยอะ
สวยครับผมสวยๆถ้าหิมะตกเนาะครับจะสวยกว่านี้ครับผมเนาะ ฝั่งพู้นเป็นสะพานครับผม เป็นสะพานย่างข้ามทางย่างเล่นครับผมเนาะ คนเกาหลีก็นิยมมาเบิ่งครับผม พาครอบครัวเบิ่งครับ ครับเขาเจ้าก็ตามไปเบิ่งขึ้นสะพานกันครับผมตามมาเลยครับ ตอนนี้น้ำก็เป็นน้ำแข็งเบิดนะครับเนาะน้ำแม่น้ำ หนองคลองบึงครับผมเป็นน้ำแข็งเบิดครับ ตามมาดูบรรยากาศกันต่อครับผม ตอนนี้เราจะขึ้นบนสะพานครับ เสียดายครับผมหิมะบ่ตกเนาะครับเนาะมื้อนี้เสียดายครับ <laughs> โยมสะพานด้วยกันครับ โอ้ ก็บ่น่ากลัวนะครับเนาะมันบ่ เลิกครับผม เดี๋ยวให้ดูครับผม ไปดูตรงกลางครับผม ลูกพี่เราโยมสะพานครับ <laughs> โอ้ ดูครับเนาะสะพานแขวนครับ นี่ครับเนาะแขวนในรถสลิงเส้นยังไงครับผม มาฝั่งนี้ก็เห็นวิวตรงน้ำตกครับผม เห็นวิวน้ำตกน้ำแข็งครับ
자기야. 하지 마.
นี่ครับผมเนาะ
너가 안 흔들어.
โอ้
아유, 무거워서 그래. 흔들지 마세요. 흔들려.
นี่ครับผมเนาะวิวหม้องนี้อยู่ตรงกลางน้ำตกพอดีครับผม
진짜 와, 대박.
ไปครับผมเดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะครับนะ
저기 있는데 저기 아저씨 맞아. 저기?
นี่ครับ
너 먼저 가. 엄마 줄 사진 찍어. 가 그러니까. 누가 먼저. 너 놓고 먼저 가라고.
อ๋อตรงนี้พื้นกระจกครับผม ผู้ใดมักหวาดเสียวเนาะครับเนาะ สะพานพื้น เป็นกระจกครับ <laughs>
밑에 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 밑에.
ครับผม สะพานกระจกครับ มองเห็นข้างล่างครับ น้ำแข็งมันเกาะ
밑에.
<laughs> อ๋อ
미끄러져 넘어져.
<laughs> เสียวครับผมเนาะหวาดเสียว <laughs> ย่างบนพื้นดีกว่า
미끄러워. 오, 미끄럽다.
<laughs>
오,
미끄러 미끄러.
얼었네. 오씨, 오, 겁나는데?
ระวังลื่นนะครับเนาะพื้นไม้มันเป็นน้ำแข็งครับผม
겁난다.
조심 조심.
น้ำแข็งเกาะครับ
미끄러워.
น้ำแข็งเกาะครับผม โอ้มื่นครับผมขึ้นเนินครับ
밑에 굴 있어, 굴.
เด้
밑에 굴. 굴.
น้ำตกไกลๆครับผมพาเบิ่งไกลๆ ฮะ
ระวังลื่นพี่นะ
ระวังนะครับ
ระวังลื่นระวังลื่น
หล่อไหมถ้าหล่อถึงจะลื่น
ระวังระวังอ่ะ บอกว่าระวังลื่น
ตามไปดูกันต่อครับผม อีกมุมหนึ่งครับผมฟัง ที่น้ำที่ไหลมาหาน้ำตกครับผม เป็นน้ำแข็งเบิดครับผมเนาะน้ำ นี่ครับ บรรยากาศความหนาวนะครับเนาะ นี่ครับผม เป็นคลองน้อยๆไหลมาครับผมเนาะ ถ้า หน้าฝนอาจจะน้ำไหลครับผมเนาะ หน้าฝนก็จะเป็นน้ำตกก็จะเห็นความสวยงามของอีกแบบหนึ่งของหน้าฝนนะครับ หน้าหนาวก็จะประมาณนี้ครับผม
เดี๋ยวหน้าฝนเขาจะพามาเบิ่งไหม
ไอ้ปะ
เดี๋ยวหน้าฝนเขาจะพามาเบิ่งอีกทีนึง
หน้าฝนนะ
ช่วงนี้เบิ่งหน้าหนาวไว้สักก่อน
ครับผม
멋있는데 여기?
บรรยากาศความหนาว
이렇게 찍었네.
เนี่ย
응.
มันก็ไหลอยู่
ครับผม นี่ครับข้างล่างครับผม
희한하.
เป็นน้ำแข็งครับ ครับผม
자기야 여기 봐봐.
นั่นๆใต้ก้อนหินก้อนนั้นนะมีน้ำไหลจอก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 อยู่
여보. 이렇게 하고 봐봐. 뭐 바빠?
ก็ยังมีน้ำไหลอยู่ใต้น้ำแข็งหน่อยหนึ่งอยู่เนาะครับเนาะ ครับผมคลิปนี้ก็พาเบิ่งทำนี่นะครับเนาะ แล้ว ถ้ามีโอกาสนะครับเนาะตอนหิมะตกหนาๆจะพาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ครับผมบรรยากาศครับ
สวยงามกว่านี้
봐봐.
ถ้าหิมะตกก็ที่สวยงาม ครับผมพ้อกันอีกใหม่คลิปหน้าครับผมเนาะสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
ฮัลโหล
됐어?
เดี๋ยวเบิ่งนั่น มันไกลนะ